แบบยั่วๆเลย กินมาที่แตกเลยทุกคน สบายดีทุกท่านทุกคน วันนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกคนมากินส้มแบบยั่วๆเนาะส้มมะขาม แล้วก็แจ่วเป็นน้ำปลาแดงนัวๆนี่ แจ่วน้ำปลาแดงนัวๆกับ ใส่หอมบั่วนำเนาะแล้วก็จะมีผักกับ เพื่อบ่ให้มันส้มหลายทุกคน กินท่ามกลางบรรยากาศแคมป์ทุ่งไร่ทุ่งนาละแบบเย็นๆอากาศเย็นแบบนี้แหละมา เอามาเริ่มกันเลยทุกคน จัดแบบแซ่บๆทุกคนเนาะ มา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  จัดส้มแบบ นุเดือดตรงนี้เนาะ จัดเต็มที่ทุกคน นำปลาแดงนัวๆนี่ อืม อืม บอก อืม ได้ทุกคน ส้มถึงใจเนาะ อืม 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 บ่ อืม ยอด กับผักพร้อมทุกคนถ้าบอกให้มันส้มเนาะ แห้งเนาะ ใส่อันนี้เลย ส้มพร้อมเนี่ย อืม อืม มา อืม เจอน้ำปลาแดกแซ่บๆทุกคนมา อืม อืมอ๋อ อ่า อืมอืม อืม กับผักใส่พร้อม อืมอืม อืม อืม อืมอืม กินพันกินพันมะขามมานี่นะ บ่แม่นกินส้มมะขามสดทุกคนกินพันมะขามเนาะ <laughs> อืม อืม เนี่ย อืม อืมต้องหันเลยอ่ะ อืม อืม อย่างม้วนซะเลย อืม เนาะ อ่าแบบนี้นะ อืม อืมตายใหญ่ขนาดนั้นทุกคน มา มา โอ้ เห็นบ่ตีมันเนาะตีมันเข้ากันก่อน อืม อืม มาอ๋อ อืม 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 อ่ามันขามใส่น้ำเนาะ โอ้เห็นบ่ อืมอืม อ่าอืม แซ่บถึงใจก็คือส้มมะขามเลยทุกคนเลย อืม แต่ของคนเนาะวับ อืม อืม น้ำปลาแดกย้อยๆเนาะ ครับอืม อู้ สะใจเนาะ อืมอืม บะ จัดดีกว่า อืม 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 โอ้ฟ้าลม เย็นดีนะ เย็นสบายชาวนา เย็นสบายชาวนา สบายชาวนา แบบยั่วๆเลย อืม อืมอืม กินมาที่แจ้งเลยทุกคน เมื่อนี่มีเรื่องเมื่อไหร่ เรื่องอย่างงูบ่ ขี้แตกพุ่นว่ะ อืม อ่า อ่าช่วงนี้พอแล้วทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะไหว จะไปเอาน้ำบ่ทันละ แซ่บหลายสุดยอด กินกับบรรยากาศดียำข้างๆเนาะแคมป์ให้ตรงนาคือทั้งหลังเลยนะ กินส้มเนาะหลังจากไปหัวไปส่วนมาอากาศร้อนๆแล้วก็มากินส้ม กดเนาะ บ่ว่ากันเด้อแต่ว่ากินบ่สุภาพหรือว่าจังไดเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการกินอันนึงให้แซ่บให้ทุกคนได้ เบิ่งแล้วได้ยิ้มได้หัวเนาะทุกคนเนาะ เอาคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้นี่ทุกคนเด้อ ก็บ่มีหยังหลายเนาะมากินส้มมะขาม พามากินส้มมะขามเบิ่งซื่อทุกคนเนาะ โอเคบ๊ายบาย